เสน่ห์คือมนต์สะกดที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ด้วยหัวใจ ทำไมบางคนถึงมีแรงดึงดูดที่ทำให้คนรอบข้างอยากเข้าใกล้ อยากพูดคุยอยากสร้างสัมพันธ์ด้วย วันนี้เราจะมาเปิดเผยเจ็ดความลับของคนมีเสน่ห์ ที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้และดึงดูดทุกสายตา รับรองว่าใช้ได้จริงเห็นผลทันตาและที่สำคัญ ไม่ต้องพยายามเป็นใคร แค่เป็นตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ความลับข้อแรก มอบรอยยิ้ม คือพลังแห่งความสุขที่ส่งต่อได้ รอยยิ้มที่จริงใจคือจุดเริ่มต้นของเสน่ห์ที่ใครก็ปฏิเสธไม่ได้ ลองนึกภาพดูว่า ระหว่างคนหน้าบึ้งกับคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส คุณอยากเข้าใกล้ใครมากกว่ากัน แน่นอนว่าทุกคนย่อมอยากอยู่ใกล้คนที่มีพลังบวก คนที่ส่งต่อความสุขและรอยยิ้มได้ การยิ้มคือสิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดแต่ทรงพลังที่สุดสำหรับการสร้างความประทับใจแรกพบ ที่ได้ผลทุกครั้ง ความลับข้อที่สอง สบสายตา เพราะสายตาสื่อความหมายที่ทรงพลังกว่าคำพูดใดๆ ดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจและเป็นสื่อกลาง ที่บ่งบอกถึงความรู้สึกได้อย่างชัดเจนที่สุด การสบตาคู่สนทนาด้วยความมั่นใจ แสดงถึงความจริงใจและให้เกียรติ ในขณะที่การหลบตาอาจทำให้ดูไม่น่าเชื่อถือ และไม่มั่นใจในตัวเอง ความลับข้อที่สาม การตั้งใจฟัง เป็นเสน่ห์ของผู้ให้มากกว่าผู้รับ การเป็นผู้ฟังที่ดีคือการให้คุณค่ากับคู่สนทนา และทำให้พวกเขารู้สึกเป็นคนสำคัญ ลองตั้งใจฟังสิ่งที่คู่สนทนาต้องการจะสื่อ โดยไม่ขัดจังหวะหรือแทรกความคิดเห็นส่วนตัว ทำแบบนี้จนกว่าพวกเขาจะพูดจบ การฟังอย่างตั้งใจไม่เพียงแต่ทำให้คุณได้รับข้อมูลใหม่ๆ แต่ยังแสดงถึงความใส่ใจ และความเคารพที่มีต่อคู่สนทนาอีกด้วย ความลับข้อที่สี่ ภาษาที่เราใช้พูด วิธีการพูดของเรานั้นสะท้อนความคิด และบ่งบอกถึงตัวตนของเรา การใช้ภาษาที่สุภาพเหมาะสมกับกาลเทศะ นี่คือสิ่งสำคัญในการสร้างความประทับใจ เราควรหลีกเลี่ยงการใช้คำหยาบ คำสบประมาทหรือคำพูดที่อาจทำให้คู่สนทนารู้สึกไม่ดี การใช้ภาษาที่ไพเราะและมีความหมาย จะช่วยเพิ่มเสน่ห์และความน่าเชื่อถือให้กับคุณได้ ความลับข้อที่ห้า บุคลิกภาพที่มั่นใจ คือการสร้างความโดดเด่นที่ไม่เหมือนใคร บุคลิกภาพที่ดีนั้นคือการแสดงออกที่เป็นธรรมชาติ คือการมั่นใจในตัวเองและเคารพผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย ท่าทางหรือการพูดจา ล้วนสะท้อนถึงบุคลิกภาพ และสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่พบเห็นได้ ความลับข้อที่ หก มีความรู้หรือหลงไหลในบางสิ่ง รู้ไหมว่านี่คืออาวุธลับที่เพิ่มความน่าสนใจได้อย่างมาก การมีความรู้รอบตัวในหลากหลายด้าน จะช่วยให้คุณเป็นคู่สนทนาที่น่าสนใจและไม่น่าเบื่อ คุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่อง แต่ควรมีความรู้ในเรื่องที่ตนเองสนใจ และสามารถนำมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ ความลับข้อที่ เจ็ด ความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอย่างแท้จริง นี่คือข้อที่สำคัญที่สุดแล้ว มันคือกุญแจสำคัญสู่การเปิดใจผู้อื่น คือการมีความเห็นอกเห็นใจ การเข้าใจความรู้สึกและมุมมองของผู้อื่น แม้ว่าจะไม่เห็นด้วยก็ตามแต่ก็ไม่ขัดแย้งใดๆ เพราะเข้าใจว่าการที่คนคิดไม่เหมือนเรานั้นเป็นเรื่องปกติ และเราก็ไม่จำเป็นต้องบังคับให้ใครเชื่อเหมือนเรา สิ่งเหล่านี้ทำให้อีกฝ่ายนั้นรับรู้และสัมผัสได้ การแสดงความเข้าใจ และให้กำลังใจจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น และทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ใกล้คุณ หลายคนอาจคิดว่า เสน่ห์เป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด บางคนมีบางคนไม่มี แต่ความจริงแล้วเสน่ห์สามารถสร้างได้ และพัฒนาได้ด้วยการฝึกฝน และใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ให้เราเริ่มจากการยิ้มให้บ่อยขึ้น มองโลกในแง่ดี และฝึกฟังอย่างตั้งใจ ใช้ภาษาที่สุภาพ และแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อคนรอบข้าง สิ่งเหล่านี้อาจดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่กลับมีพลังในการสร้างเสน่ห์ และดึงดูดผู้คนได้อย่างน่าอัศจรรย์ เพราะเสน่ห์ที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการผสมผสานระหว่างบุคลิกภาพภายใน และการแสดงออกภายนอกอย่างลงตัว ลองสำรวจตัวเองดูว่า เรามีข้อดีอะไรบ้าง แล้วดึงจุดเด่นนั้นออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์ บางคนอาจมีอารมณ์ขัน ที่ทำให้คนรอบข้างหัวเราะได้ บางคนอาจมีความคิดสร้างสรรค์ที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร บางคนอาจเป็นผู้ฟังที่ดี คอยรับฟังและให้คำปรึกษากับคนรอบข้างได้ ไม่ว่าคุณจะมีบุคลิกแบบไหน ขอแค่เป็นตัวของตัวเองในแบบที่ดีที่สุด ก็สามารถสร้างเสน่ห์และดึงดูดผู้คนได้ และสิ่งสำคัญที่สุด คือการมีความจริงใจ และจริงจังกับทุกสิ่งที่ทำ เพราะความจริงใจจะแสดงออกมาทางคำพูด และการกระทำโดยไม่ต้องพยายามเสแสร้ง เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการใช้คำพูดเชิงบวกให้ติดปากเป็นประจำเช่น การพูดขอบคุณ และการพูดขอโทษ หรือกล่าวชมเชยผู้อื่นอย่างจริงใจ สิ่งเหล่านี้จะช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้กับคุณได้ และทำให้คนรอบข้างรู้สึกดีเมื่ออยู่ใกล้คุณ และเมื่อคุณค้นพบเสน่ห์ที่แท้จริงในตัวเองแล้ว คุณจะกลายเป็นคนที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ และดึงดูดทุกสายตาได้อย่างแน่นอน และการดูแลตัวเองก็สำคัญมาก คำว่าเสน่ห์คือการมอบคุณค่าออกไป เช่นการนั่งฟังโดยไม่โต้แย้ง นี่ก็คือการให้คุณค่ากับคู่สนทนา การรักตัวเองดูแลตัวเองก็คือการมอบคุณค่าให้กับตัวเอง ดังนั้นคุณต้องเริ่มมอบคุณค่าให้กับตัวเองด้วย เช่นการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ และทำกิจกรรมที่ชอบ จะช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีทั้งภายในและภายนอกได้ ส่งผลให้คุณดูดีมีเสน่ห์ และน่าเข้าใกล้ยิ่งขึ้น อย่าลืมว่าเสน่ห์ที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอก แต่อยู่ที่ความคิด จิตใจ และการแสดงออกที่ออกมาจากภายใน และทั้งหมดนี้คือเจ็ดความลับของคนมีเสน่ห์ ที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ ลองนำไปปรับใช้ดู แล้วคุณจะพบว่า การสร้างเสน่ห์ไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิด เรามาสรุปกันอีกครั้งกับเนื้อหานี้ ข้อแรกคือรอยยิ้ม พลังแห่งความสุขที่ส่งต่อได้ ฝึกยิ้มให้บ่อยขึ้นทำจนเป็นนิสัย ข้อสองคือสายตา มันช่วยสื่อความหมายที่ทรงพลังกว่าคำพูดใดๆ เช่นการฟังจริงๆไม่ใช่ฟังแค่หูแล้วตาดูจอโทรศัพท์ การสบตานั้นคือการแสดงความจริงใจและใส่ใจได้ดีมากเช่นกัน ข้อสามคือการฟัง เสน่ห์ของผู้ให้นั้นมีมากกว่าผู้รับเสมอ การฟังที่ดีคือการสะท้อนให้อีกฝ่ายเห็นความสุขของตัวเองได้ ถ้าหากคุณทำให้เขาพูดถึงเรื่องที่มีความสุขบ่อยๆได้ คุณจะเป็นคนที่มีคุณค่าสำหรับเขา ข้อสี่คือภาษาที่เราใช้พูด สิ่งนี้สะท้อนความคิดและบ่งบอกถึงตัวตน เพราะการพูดนั้นจะสื่อออกถึงภายในของคุณได้ เช่นคุณมีวิธีพูดกับคนรอบข้างอย่างไร การพูดกับพนักงานให้บริการหรือเด็กเสิร์ฟ วิธีที่คุณปฏิบัติกับคนอื่นๆ สิ่งเหล่านี้บางครั้งหลายคนก็ตกม้าตายเพราะเสแสร้งทำ และเลือกปฏิบัติหรือเรียกว่าการประจบ ข้อที่ห้าบุคลิกภาพ สร้างความโดดเด่นที่ไม่เหมือนใคร การมั่นใจในตัวเองนั้นสำคัญ นี่คือการให้คุณค่ากับตัวเอง ผ่านการออกกำลังกายกินอาหารดีๆ พักผ่อนให้เพียงพอและบอกรักตัวเอง ก็จะช่วยคุณเรื่องบุคลิกภาพได้ ข้อที่ หก ความรู้ นี่คืออาวุธลับที่เพิ่มความน่าสนใจได้อย่างมาก ควรเสพสื่อที่เป็นการเพิ่มความรู้และปัญญา นี่จะทำให้คุณดูมีเสน่ห์อย่างน่าอัศจรรย์ ข้อที่ เจ็ด ความเห็นอกเห็นใจ นี่คือกุญแจสำคัญที่มนุษย์เราควรจะมี ถ้าคุณมีทั้งหมดแล้วหกข้อแต่ขาดข้อนี้ไป ที่เหลือก็ไม่มีความหมายอะไร เพราะสิ่งสำคัญที่สุดคือการเข้าใจผู้อื่น เมื่อเราเข้าใจจริงๆ เราก็จะเกิดความเห็นอกเห็นใจได้ง่ายขึ้น ก็จบแล้วสำหรับเนื้อหานี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ชอบตรงไหนหรือประโยคไหนลองคอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลย และผมขออวยพรให้คุณผู้ฟัง นำความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วคุณจะพบว่า การเป็นคนมีเสน่ห์นั้นไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิด แค่ยิ้มให้บ่อยขึ้น ตั้งใจฟังให้มากขึ้น หันมารักและดูแลตัวเอง คุณก็จะมีเสน่ห์มากขึ้นอย่างแน่นอน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง สรุปสั้น สวัสดีครับ